มีใครติดตาม AF11 บ้างไหมคะยกมือขึ้นหน่อยเร็ว
ก็วันนี้นะคะพวกเรา AF11 นะคะทั้งสิบสองคนเนี่ยมาขอบคุณพี่ๆทีมงานทรูทุกท่านนะคะ ขอบคุณค่ะขอบคุณที่คอยสนับสนุนดูแลพวกเรามาโดยตลอดนะคะ ถ้าไม่มีพี่ทีมงานก็ไม่มีรายการ Academy Fantasia ของเรานะคะ
ห้าคนสุดท้ายของ AF11 มีใครบ้างคะพี่
หนึ่งครับเอม
ค่ะ
สองครับน้ำ สามครับภูมิ สี่ครับใครอ่ะ
ไม่มีโหวตด้วยนะคะ
เอมเลยเป็นแชมป์ไง
อยู่กันอย่างนี้นานนานนะเธอ จากกันวันไหนฟ้าคงจะผิดหวัง อยู่กันตรงนี้หัวใจจะฝากฝัง ใส่มือเธอนั้น อย่าไปไหน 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 โอ้
สวัสดีครับพวกเรา True เอฟ ครับ
สวัสดีค่ะ น้ำกันกุลณัฐค่ะ
แม็ค วัฒน์ สุดกล้าครับ
เอม สาธิดาค่ะ
พูม ภูมิสิทธิ์ครับผม
คิววิชาธรครับ
สวัสดีค่ะ เวหันสลักษ์ค่ะ
สวัสดีค่ะ หมวยลี่พัชออนค่ะ
สวัสดีครับ ปอนชลัดครับผม
สวัสดีค่ะ จักจั่นศิราพัฒสอนค่ะ
สวัสดีค่ะ มุกประภัทรพรค่ะ
สวัสดีครับ ปูนปรัดครับ และผมครับ เมศิลาครับ
ก็นะคะออกมาก็รู้สึกว่ามันก็ในบ้านมันก็มีบางครั้งที่เราเครียด บางครั้งที่เรากดดัน แต่ว่าพอออกมาเราก็ต้องเราก็ต้องปรับตัวให้ดีๆอะค่ะเพราะว่าเราก็จะเราก็จะไม่ได้มีคนที่คอยบอกเราว่าอะไรดีอะไรไม่ดีเราก็ต้องวางตัวดีๆ แล้วก็ทำให้พัฒนาต่อไปอะค่ะที่ภูมิเป็นยังไงบ้างคะออกมานอกบ้าน
ครับผมก็เวลาเราอยู่ในบ้านก็เหมือนเราเป็นเด็กเนาะเพราะว่าเราอยู่กับคุณครูทุกวันอะไรอย่างเงี้ยครับคุณครูก็จะพยายามชี้ว่าอันไหนถูกอันไหนไม่ควรอะไรอย่างเงี้ยครับแต่พอออกมาปุ๊บก็คือการที่เราก้าวมาเป็นผู้ใหญ่เนาะก็ต้องมีความรับผิดชอบมากขึ้นครับทำงานร่วมกับผู้อื่น ก็ก็สนุกดีนะครับ มันเหมือนเป็นการก้าวเข้าสู่ความเป็นศิลปินมากขึ้นนะครับ
ใช่
ใกล้ความฝันเรามากขึ้น
มันยังมันต้องปรับตัวนะช่วงนี้ยังปรับตัวไม่ค่อยได้ครับ คือนอนน้อยพักผ่อนน้อยครับผมแต่ว่ารู้รู้สึกว่ามันสนุกดี แล้วก็มันได้เจออะไรแปลกๆใหม่ๆ ตลอดเวลานะครับ ก็คิดว่าน่าจะเป็นสิ่งที่จะพัฒนาเราแล้วก็ในการสิ่งที่เราได้เรียนรู้มาจากในบ้านนะครับ พวกการวางตัวการระวังคำพูดคำจาเนี่ยครับก็ได้ใช้จริงครับ พอออกมาใช้งานกับสังคมครับ
จะมีซีรีส์นะคะทั้งหมด ห้า ตอนนะคะ ก็มาจากทีม Full House Thailand นะคะ ของเรานี่ ห้า ตอนนี่มี สี่ ตอนนี้เป็นของพวกเราเองตอนละ สาม คนนะคะ เราเล่นเป็นเพลงนางเอกกันนี่น่ารักนะคะ ส่วนตอนที่ห้าเนี่ยก็จะมีรุ่นพี่เอฟเข้ามาแจมกับเราด้วย ยังไงก็อย่าลืมติดตามชมนะคะ ซีรีส์ก็เร็วๆนี้แหละค่ะ ตอนกำลังจะเริ่มถ่ายกันแล้ว บทสนุกมาก อย่าลืมติดตามชมกันนะคะ
ก็อยากจะฝากนะคะซิงเกิลให้ทุกคนช่วยติดตามกันด้วยนะคะ เพราะว่าเป็นซิงเกิลที่มาจากตัวตัวพวกเราจริง ๆ แล้วก็พวกเราทุกคนตั้งใจทำจริง ๆ ค่ะ ก็เป็นกำลังใจพวกเราติดตามซิงเกิลและซีรีส์ด้วยค่ะ
ครับ
ก็ภูมิใจค่ะ เพราะว่ากว่าเอ็มจะถึงทุกวันนี้ได้ก็เราผ่านอะไรมาเยอะเหมือนกันทั้งเอ็มทั้งแม็กเลยค่ะ กว่าเราจะมายืนตรงนี้ได้เราก็รู้สึกภูมิใจและดีใจที่เรามีวันนี้ค่ะ
ครับผมก็ก็ขอขอบคุณแฟนคลับทุกๆคนนะครับไม่ว่าจะเป็นบ้านเดี่ยวบ้านคู่หรือไม่ว่าจะเป็นแฟนคลับของใครก็แล้วแต่ไม่ว่าจะเป็นของ สิบสอง นักล่าฝันนะครับผมก็ขอขอบคุณมากๆนะครับที่คอยติดตามพวกเรา สิบสอง คนคอยเอ็นดูพวกเรารักพวกเราเหมือนลูกเหมือนหลานนะครับผมก็ขอบคุณมากๆนะครับที่คอยสนับสนุนเราจนถึงทุกวันนี้แล้วเราก็มีวันนี้ได้ก็เพราะทุกๆคนจริงๆครับยังไงก็ฝากทุกคนติดตามพวกเราต่อไปเรื่อยๆนะครับผมหวังว่าเราจะได้เจอหน้ากันบ่อยๆเนาะแล้วเจอกันครับขอบคุณครับ